สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 กันต่อนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการกันนะครับว่าโครงสร้างของคณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วยใครบ้างนะครับแล้วเขามีอำนาจหน้าที่มีบทบาทอย่างไรเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับซึ่งตามพระราชบัญญัติมาตรา 32 เนี่ย ก็ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าให้มีคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยวงเล็บ1เนี่ย อธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นประธานกรรมการโดยตำแหน่งนะครับวงเล็บ2กรรมการโดยตำแหน่งก็ได้แก่ผู้แทนกระทรวงกลาโหมผู้แทนกระทรวงการคลังผู้แทนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขผู้แทนสำนักงบประมาณผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจผู้แทนกรมชลประทานผู้แทนกรมทางหลวงผู้แทนกรมทางหลวงชนบทผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองและผู้แทนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับนี่เป็นกรรมการโดยตำแหน่งนะครับวงเล็บ3เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า7คน แต่ว่าไม่เกิน11คน ซึ่งตรงนี้เนี่ยปลัดกระทรวงการคลังแต่งตั้งจากสภาวิศวกร สภาสถาปนิกสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแห่งละ1คนสำหรับในส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็ให้แต่งตั้งจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ในด้านพัสดุหรือด้านอื่นอันเป็นประโยชน์ต่อสำนักงานต่องานของคณะกรรมการราคากลางนะครับนี่เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า7คนแต่ไม่เกิน11คนนะครับ แล้วก็ให้อธิบดีกรมบัญชีกลางมอบหมายข้าราชการของกรมบัญชีกลางคนหนึ่งเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการ อีก2คนเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับนี่เป็นโครงสร้างคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการนะครับทีนี้บทบาทหน้าที่ ในมาตรา 34เนี่ยให้คณะกรรมการราคากลางเนี่ยมีอำนาจดังต่อไปนี้ วงเล็บ1ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางวงเล็บ2กำกับดูแลการกำหนดราคากลางเนี่ยให้เป็นไปตามแนวทางของพระราชบัญญัตินี้ วงเล็บ 3 ให้คำปรึกษาแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บ 4 ตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อหารือเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บ 5 ยกเว้นหรือผ่อนผันกรณีที่ไม่สามารถ ปฏิบัติตามรายละเอียดของหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลางตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 6 พิจารณาข้อร้องเรียนกรณีที่เห็นว่าหน่วยงานของรัฐมิได้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง วงเล็บ 7 ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์เป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ วงเล็บ 8 จัดทำรายงานเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการกำหนดราคากลางของหน่วยงานของรัฐ และการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์เป็นผู้ยื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐ เสนอคณะกรรมการนโยบายอย่างน้อยเนี่ยปีละ 1 ครั้ง วงเล็บ 9 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ หรือตามที่คณะกรรมการนโยบายรัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย นี่คือบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 นะครับ